สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมมาฝากเด็กๆ นั่นก็คือการทายรูปทรงเลขาคณิต เป็นการทดสอบความรู้ในการจดจำรูปทรงต่างๆ โดยแต่ละข้อครูจะให้ดูภาพและตอบคำถาม จับเวลาข้อละสิบวินาที ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมคือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อคอควาย รูปสามเหลี่ยม ข้อที่สอง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อคอควาย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ข้อที่สาม รูปวงกลมคือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่ รูปวงกลม ข้อที่สี่ รูปหกเหลี่ยม คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่ รูปหกเหลี่ยม ข้อที่ห้า รูปทรงกลวย คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อคอควาย รูปทรงกลวย ข้อที่หก รูปวงรี คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่ รูปวงรี ข้อที่เจ็ด รูปห้าเหลี่ยม คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่ รูปห้าเหลี่ยม ข้อที่แปด รูปทรงกระบอกคือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่ รูปทรงกระบอก ข้อที่เก้า รูปหัวใจ คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่ รูปหัวใจ ข้อที่สิบ รูปดาว คือข้อใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ คือข้อคอควาย รูปดาว จบแล้วค่ะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย